สบายดีได้ไหมลูกปีหน้าใส่ได้ไหม
อ่ะสบายดีนะแม่ลูกเอาไปมามา
สวัสดีเพื่อนพี่น้อง
เออ
แม่
มาหาหน่อไม้มาหาหน่อไม้
เออสบายดีพี่น้องหา
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหน่อไม้เด้อหน่อไม้
หน่อไม้เด้ อนี่
เริ่มร้ายแล้วพี่น้อง
นี่ นี่
เริ่มมีแต่แนงใหญ่ๆ
เอา
มาเอาในนี่ดีเลย
เอานี่
เออเอาระเบิดตัวนั้นน่ะนั่นนี่น่ะ
เอาเร็ว
ไหนไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหน
เอ้ย เอ้ยเอาบดแล้วมึงเด้งไปนี่
เออ ดิ
ก็นี่แหละ
เออต้นสันๆนี้เอาระเบิด
ใส่ไม่ใช่
เอาเบิดระเบิด
ไม่ใช่ตัวใด
แล้วมันยังก็ไปอยู่
ตัวใด ยังว่าเอ้ยเอาเบิดแล้ว
บ่มีบ่มี ไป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 ทางใดต่อพูนพูนแหละพูนแหละเลาะตามหมู่บ้านนี่เลยพี่น้อง
ไป ว่าหน้ากับพี่นะ
ลูกหลานก็มาเซลเซล ฮะ ขึ้นหัวหน้าหัว
หาไปดิเจ็บ
เออ ไปไปไป พี่น้อง แม่ พักกระเจ้างามมาลีเนาะ
เอ้ยหน่อไม้มันตักออก
เออไปแม่ไปเด็ดเอา โอ้มีหอดมักถั่วมักถั่วเขาเจ้าก็ยังมีอยู่เด้นี่
แต่ละเข้า
เออใส่ลาบเท่าเมื่อวานนี้เด้ เมื่อวานนี้ก็เจ้าเอาไปฝากอยู่ได้แหละ เด็ดเอาบ่หน่อไม้นะ <laughs> หน่อไม้สิได้ก็สิไปเอาของก็เจ้าเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่อ่ะฮักกันนะแม่ ฮักกันโลด <laughs> แนงหน่อยๆไปพี่น้องไป
เอ้ยมันเรื่องหนีมันทวนความงามมาหน่อยเอ้ย
เออ บ่ เออ เออ กล้วยไผ่เพิ่นมากิน มั่วเขาบ่ พูดหาหน่อไม้อันนี้ก็เฮือน อันนี้ก็เฮือนคนดังนี่นี่พี่น้องเอ้ยเฮือนเบาไก่เนาะ โอ้เห็นแล้วเพิ่นเลยเนาะ มีบ่โบ
อียังแบบกิน
ฮะฮะ ฮะ
อะไรยังก็
มันมีซะบ่จังขึ้นนั่น ก็เอานะแม่ ก็เอาบ่ต้องขึ้นดอก บ่ พูน เอื้อยเฮาจัดการเองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้น เด้แนงยาวๆนี่เด้แนงยาวๆนี่ก็แม่เฮ้ย ทั้งพี่เฮ้ยทั้งพี่
มันลมดีว่ะ
พี่เฮ้ย
ลมก็ลมก็ลมดีนะ
พี่เฮ้ย แนงยาวๆ
ใช่นี่คือบ่เห็น
เองสีเข้าไปให้โต อ๋อ สีเข้าไป สีเข้าไป นี่เด้เฮ้ยแนงนี่เด้เออ
เออเห็นแล้ว
แนงน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย ในใสเห็นบ่
อืมอันนี้ก็หน้านะลูก
ให้สาวหนาว
อันนี้เด้อ
นี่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 
มาหาเบิดลูกหลานก็แซวๆพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้แกงซุ่มพี่น้องเอ้ย ลมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เริ่มหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ตอนซ้อนแต่ผักหอมมันนี่นะ
ไอ้ผักสวนครัวเรานะงามอะลิ ผักหอมป่อนะพี่น้องผักชีนะพี่น้องนี่งามอะลิ
ต้นไหนพักยังพี่
สะออนดิ
เป็นดอกนะก็ได้
สะออนอะลิเนาะ เออบ่มีผักมาแงะติสาว
เอามาแง่บ่มีปะ
เออ
แต่ผักหอมหน่อย
งามอะลิเออมีแต่ผักหอมป่อ ผักชีพี่น้องเอ้ยหลายอะลิ
เอาในเรื่องนี้
แหนงหน่อไม้ก็บ่เห็นความมันน้อย
เห็นบ่เห็นบ่
แต่หน่อมันเนาะ
เห็นบ่เอ้ย นี่เด่นตูดมันนี่เอื้อยให้หน่อยอาแม่นเบิดเลย พี่น้องเอ้ย เอาเบิดตูดน้อยตูดใหญ่ อ่ะนั่งคือ วิธีเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเอามีด ปาดเอามีดก็บ่เข้าบ่หาเอ้ย
แต่ว่าเขาเลยลูก
บ่มันคือปาดยากแท้
มันไปแล้วสั้นๆมันบอก
คือปาดยากแท้
สั่นมัน
มาเบิ่งก่อนนี่สิได้หลายบ่พี่น้อง มาก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ตายมู ลูกบ้านะฉันไม่ตายเนี่ยปารีเนี่ย
พ่อมึงได้ฮะ
น่ะน้ำไม่แม่อันนั้นมึงอยู่ผู้
พูน
มึงอยู่ผู้ได้เห็น
ตาดีได้อยู่นะ
นะ
เออ
งามแบบนี้นะช่องแนง
เออ เออ งามแท้ๆน่ะ แนงนิดหน่อยอยู่หลุมนี่แหละเอาเห็นแต่แนงเนาะ
ไอ้ เอาไปยังนี่หน่อยนะ
น้อยๆบ่เอาบ่
อุ้ยหน่อยก็หน่อยพ่อไปแก้นี่หน่อย
เห็นบ่อยู่
บ่เห็นมันเหรอ
เออหาหน่อไม้เป็นเด้อ
หน่อยนะ
นิดหน่อยนะบ่ได้ธรรมดาใด เต็มมือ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  บ่ต้องห่วงว่าสิบ่พอแกงนะพี่น้องพูน เต็มมือพี่น้องเอ้ยมีแต่แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แท้ผู้ที่แกง
งามแท้ๆ เออพอดีแกง ร้านไส้เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ว่าแต่ร้านจ้าก็ได้
แล่นกลับไปกลับมาแล่นหาเขียดมาใส่
เขียนมาใส่กู
หาเขียดมาใส่คู่ บ่ต้องแล่นต้องแล่นเห็นคุ้มดังหาลูก
อาลีขึ้นแล้วนี่นะ
เวียนไปเวียนมาหน่อยก็เอางัวไปชนอีก
อ่ะ
เสือเอาโลด
เมื่อร่างกายสู้งัวส้มโบนี่
เออมาก็มา
เมื่อทั้งเก่า เมื่อยพี่นะเฮ้ยตาย ป้า ถูกเผื่อมาเคี้ยวบนละเขียดก็ได้
ได้หกบ
ได้หัดกบได้ใช้กบนะ
โอ้โหใช่
เจ็บขู่ละเมื่อว่าซั่น ไปเบิ่งในสมุนเฮาหาย
ยังบ่พอกินดอกนี่นะ
เบิ่ง หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เขาไปก่อได้บ่เหลือพี่น้องเอ้ยบ่ให้ยัง แม้แต่แหนงเดียวแหนงหน่อยแหนงใหญ่เอาเบิด
โอ้ยเจ้าหน้าที่เขาสิห้างชอบ หน่อไม้หลายจบดี
งัวก็เกือบชนบุญเศร้าพี่น้องเอ้ยบุญเศร้ายังย่างไปหยกหยกอยู่
งัวที่ต้น
เออ งัวที่ชนคนหล่อเด้อมื้อนี้เด้อ ทั้งร้านก็หาเขียดน้ำผู้ หาโจกหูโจกอิหยังระวังเด้อลูก เห็นโตเขียดจังเอาได้อย่าไปหาโจกสุทีบได้ มานี่มา2 4 6 7 8 9คนพี่น้อง2 4 6 2 4 6 8 9ทั้งตากล้องเด้อทั้งขน่อย ในใส่
ไป จบบ่ฮะ
มีหูบ่ มันเลิกบ่หูลงไปอีกบ่ลูก หรือมันเป็นคุ้ม มันเป็นคุ้มบ่
เถิงอยู่ฮะ
อืม
มีเขียดอยู่
ในซ้ายโอ้ยเขียดโมตาปูพี่น้อง
ฮักเป็นอยู่บ่ฮักข้าเขียดเป็นอยู่บ่
ฮักปู
เบิกแต่แม่
พูดห่วยสลบนะบ่ลูกลูกนะแม่ลูกลูกนะแม่
แค้นมาแค้นมาฮะมันแค้นมานี่นะ
ฮะ ฮะหาหน่อไม้เนาะ มันเฮากำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็เจ้าบ่เห็น
ว่า
ก็เจ้าบ่เห็นพี่น้องเห็นบ่หน่อไม้ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เออ หน้าน้อยอย่าตกเลย
เย้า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 
โอ้ยตกกอบ่จักหนาเอ้ยบ่ได้จ่อยบ่จัก
เอาแล้ว ไป
เด็ก
แม่
ว่า
ได้บ่บัดนี้ฮะ
มึงบ่ดึงถกแห้งๆแม่น้องก็ดึงถกแห้งมันออกมานอก กูบ่ได้เห็น
รีบก่อนแล้วรีบก่อนแล้ว
แม่
คือหน้าแม่ห่ะ
เป็นนี่น้อง
เออ ขึ้นไปส่องมึงดูห่ะ
มึงก็จะเอาหน่อไม้ตัวนี้ ที่อยู่เทิงที่ตัวสูงมันจะตัวยาวพอยาวที่นั่น
เออ
โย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 
ไม่ก็ยาว
ก็ยาว
วิธีหาพี่น้องเอ้ย
ไม่ก็สนเจนสนเจนกันอยู่บ่
ไปได้ก็ยาวก่อนนะก็บ่เอา ก็ลงไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว เขายังตกแน่
แน่ ขึ้นไป
เป็นที่นั่ง
มันตกแค่นั้นแหละ ไปขึ้นไปส่องเมืองนั่ง
มึงให้อยู่ของเอื้อยนี่เนี่ยยังไงจะได้อยู่ในของเอื้อยนี่
พี่น้องเอ้ย
น้องเนาะ
หลอดหูหลอดตาก็เจ้าเมื่อวานก็เจ้าก็หา เจ้าหาคอยหากันยังมีได้พี่น้องเอ้ย
ล้ำกันไปล้ำกันมาอยู่นี่แหละ
บอกเลย
เนาะ เนี่ย
กำลังน้องสาวกำลังสิขึ้น
ก็เป็นเหนือนะ
อืม
เดี๋ยวก็เป็นก่อนเด้อ
โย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  โย โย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 
โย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 น่ะนะยังเห็นอยู่ในนั้นน่ะ มันตกอยู่นั่นแหละ
ใช้ครับ
น่ะนะ
ไม่ใส่
หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจะเป็นหาอยู่หากินลำบาก
ไม่ใช่ของโอ้ยอร่อยอร่อย
เอ้ยแนงนี่เด้นี่เอ้ยเฮาขึ้นนะพุ่นบักหามอย่าขึ้นลูกอย่าขึ้นอยู่ ให้แม่ขึ้นแล้วก็พอ <laughs> มึงในลูกก็สิขึ้นตามแม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มึงแน่ แม่ขึ้นลูกก็สิขึ้นได้บัดนี้นะ โอ้มึงห้ามอย่าขึ้นลูกอย่าขึ้นอย่าขึ้นพุ่นทรงผมร้านข่อยก็คักขนาดเลย แม่ตัดให้ ไปใช่แล้วบุญเช้านี้เมื่อบาทหรอบ่อันนี้เมื่อหรอบ่
เสือไปแม่
ฮะ ถือเสื้อไปใช้แล้ว <laughs> พวกแน่ชินเพิ่นนะ โอ้ยโอ้ยคอยเด้อคอยเด้อเอ้ยเด้อ หาอยู่หากินก็ลำบากนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ก็ต้องขึ้นก่อยามนี่เนาะมันอืด
บ่ได้
บ่ขึ้นก็บ่ได้
ลงนะลูกค่ะ
พี่น้องพอแกงนั่นแหละ หาหลายคนกันแน่เลยพี่น้องเอ้ย พอได้กิน พอได้แกงซุปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเมื่อบ่ได้บ่สมุนเฮานะ
เอาอะไร
น้ำนางนาอยู่ไส สบายดีพี่น้อง
แม่มีงานไปแค่
ใส่คือตาดีแท้ เออ มาหาหน่อไม้พี่น้องเลย
มาลดอยู่มาลด
เอามาโลด
มา
เออ
ช่วยได้อ่อน
น้องเอ้ย หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาเบิดตระกูล ลูกหลาน
โอ๊ย หนึ่งไม่ยังไงหนึ่ง ตา
ไปเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย หาได้จะกอปะ ประมาณ7เกิดกอนี่แหละเนาะ เออ ก็เต็มขู่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อเฮาเห็นอันนั้นได้มักบวบนะเฮ้ยในนี่เฮ้ย นี่นะมักบวบนี่ ฮะ อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไดม้อนในเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ลูกป้า ถูกขึ้นแยงยาวแท้นะเฮ้อ มันเอาบ่ได้เด้อแบบนั้นนะมันบ่ไปตะกินดอกลูก ร้านชายเนาะร้านชายก็มาหาหน่อไม้นำ มาเบิด ผู้มาตะโคนเอื้อยเฮาเนาะ ใส่ เฮ้ยหน่อไม้เขาเจ้าเด้อเฮ้ย เขาเจ้าสิเอาให้อยู่บ่
ไปกินแม่นเป็นแม่
หน่อไม้ไผนี่
หาอันนี้ก็พัก
มันไม้ป่านี่ งามอะไรหน่อไม้เขาเจ้า เด่นเฮ้ยเนงอันน่ะเอาโลด หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง งามอะไร
เอาลูก บ่เอานะลูกมามามา
ผัก มามาลูกมามามาบ่แม่นของเฮา ไปไปไปเขาเจ้าสิหายหัว ไปเมื่อพี่น้องไป ในพ่อแขกเลยพี่น้องเอ้ยได้หลาย
เล่นถูกเลยพี่น้อง
โพดโพเออเต็มขู่เลย
นี่คือสีเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเบิดเบิดญาติพี่น้องเนาะหาหน่อไม้แกงซุ่มพี่น้อง
เอาไปทางกันเลย
ของเรานะไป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 ลูกเฮ้ย แม่ แม่ก็นั่นก็นี่เนาะ ปุ่นเมื่อหาแม่อีกแล้ว หาเบิดเบิ่งเบิดกูก็คันนี้พี่น้องเอ้ย ไปแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ
ก็ได้หลาย เขาหักบ่ไป
อยู่ใส่กับเบียกใส่เบียกมากก็สวย
มาเหาะเทือนแล้วพี่น้อง
ดีมันกับเผื่อไปเห็ดของงัว
แม่ใหญ่ทวดกินหยังอะนะกินข้าวกะปิ่งหยังแม่ใหญ่
ทั้งเพื่อนเขา ขันหยันงัวเขาออก
เจ๊ เจอกัน คลิปตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะ